ตายนะไม่ตาย
โดนเยอะ มันเปิดมันเปิดเกาะเฮ้ยหลังบ้านเยอะเกินมาช่วยกลางไฟหน่อย
ไอ้หัวชมพู
บ้านเราส่งมันไปบ้านเราเว้ย
ลองบีบระวัง
โง่ไอ้สัตว์
เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึงเล่นกูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนะต้องการจะเค็ม
เฮ้ยลงน้ำเด้อ
โบก็เย็ดแม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรง
โดนเพื่อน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 โดน
ส่วนกลัวมูมาอาลีที่อยากจะรู้บาดูดอนนี่
โง่ครับไอ้สัตว์โดนกูหมดนะครับไอ้เหี้ยดังอีโมกูเป็นป่ะดังอีโมกูเป็นป่ะกูอยากโดนดังอีโมอ่ะ
พวกกูคงไม่รับกันและคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้
จอกไอ้เหี้ยมึงมึงไหวกูป่ะ
มีปัญหาให้หลบพวกกูจะเดินมึงอยู่ในบ้านนั่งไปเรื่อยมีภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมันก็ทำมากูจะเล่นให้เรื่อยได้ยินไม่แรงกูจะบีบมันให้เฉยเจอตัวจริง
กระจอกไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งกูได้ทุกตัวไอ้ควยแก๊งมึงไอ้เหี้ย
ไม่ให้เลือดกบปากไอ้เหี้ยกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอ
ไอ้ควายอย่างโง่ไอ้สัตว์
ขอตังค์อีกตั้งสี่พันเก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกูตอนเหลือตังค์สี่พันโลเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้น
กระจอกไอ้สัตว์
คิดว่าดีมั้งเพื่อนกูบอกอย่าไปให้ค่ายลูกกะหรี่ไม่ดีมั้งเสียเงินประกันตัวเพื่อนมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแดกข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอ
ไอ้ควายหมุนอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
สัตว์อย่าเบี้ยวมาก
เดี๋ยวผมซ้ำให้
แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจากแมปไปตั้งสามสิบวันเขาจะ
เอานะพี่
พวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะล้ำกูขี้เกียจฟังเพราะมันยังไม่เด็ดตื่นขึ้นมาตอน
โง่ครับอีสัตว์
คุยเหมือนเดิม
ยิงไป
ต้องขอ
เดี๋ยวซ้ำให้พี่เดี๋ยวซ้ำให้
ที่ทำให้กูหัวขวดเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกไอ้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดินมุดอยู่ในบ้าน
วันปอ